ทุกคนนี่คือแผ่นทอง แผ่นทององค์พระพิฆเนศเลยนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ส่งตรงมาจากประเทศอินเดียเลยนะ โอ้ยด้านหลังก็สวยอ่ะ จะพก ติดกับโทรศัพท์อย่างนี้ก็ได้นะ ติดกับโทรศัพท์ก็ได้ หรือว่าจะพกใส่กระเป๋าตังค์ดีนะ ใส่กระเป๋าตังค์ก็ได้นะ แต่ว่า เขาแนะนำว่าให้เอาไปเสียบใส่กับสมุดธนาคารนะคะ ด้านที่มีชื่อของเรานะ แล้วก็ในสำเนาทะเบียนบ้านด้วยก็ได้นะคะ อะไรที่จะ เป็นชื่อของเราอะที่เป็นเอกสารทั้งหลายเอาไปเสียบได้เลยนะโฉนดที่ดินอะไรก็ได้นะคะทุกคน รีบสั่งนะ อันนี้คือยอดที่จองมานะคะ เนี่ยจะหมดแล้วนะเนี่ย รีบสั่งนะคะ ไปดูที่ตะกร้านะ ใครกดทันถือว่ามีบุญตรงกับท่านนะคะ